หลังจากที่ได้ชิมเนื้อคำแรกเข้าไป สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอม นุ่ม ชุ่มฉ่ำ และรสชาติที่เข้มข้นเลยค่ะ
นี่แหละครับเนื้อโคไทย
กลับเข้าสู่วันที่สี่นะคะของมหกรรมสุดยอดเนื้อโคไทยหรือว่า Thai Premium Beef Festival Online นะคะ วันนี้เขาบอกว่าให้โบนะคะมาตามหาคุณลุงประการนะคะ คุณลุงประการจะมาสอนเราทำเมนูลาบแล้วก็แกงอ่อมจากเนื้อโคไทยกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปตามหาคุณลุงกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลุงประการนะคะวันนี้คุณลุงนะคะจะมาปรุงแกงอ่อมกับลาบซึ่งใช้เนื้อโคไทยกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทำไปพร้อมๆกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ เราจะมาทำน้ำพริกแกงก่อน วันนี้เป็น เมนูแกงอ่อมอ่อมเนื้อครับ อ่าเดี๋ยวจะทำน้ำพริกก่อนนะขอให้น้องโบช่วยตำนะครับ
ค่ะใส่อะไรก่อนคะคุณลุง
ใส่ใส่พริกก่อนครับ
โอเคค่ะใส่พริกก่อนนะคะ
ใส่พริกก่อน ตามด้วยกระเทียมหอมแดง
แดงโอเค สามอย่างก่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็จะตำให้ละเอียดเลย
สามอย่างก่อนครับ ครับ
โอเคค่ะ
ในระหว่างตำนั้นน้องโบเราต้องใส่เกลือไปได้นิดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ คุณลุงคะตอนนี้ละเอียดแล้วเราเติมอะไรต่อคะ
ต่อไปเราก็เติมไอ้กะปิลงไป
เติมกะปินะคะแล้วก็ทำให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ครับ โขลกให้เข้าเนื้อเดียวกันเลย
โอเคค่ะคุณลุงคะส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันหมดแล้วเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อคะ
เราก็ตักออกใส่ถ้วยเตรียมไว้ก่อนครับ
ได้ค่ะ
อันเดี๋ยวต่อไปเราจะมาหั่นข่ากับตะไคร้เตรียมไว้ก่อนใส่ตอนต้มครับ ตอนนี้เราก็ทำน้ำพริกตำเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็เอาเนื้อมาหั่น
เราจะหั่นเนื้อกันนะคะโอเคค่ะคุณลุงคะเดี๋ยวหนูขอรับผิดชอบในการหั่นเนื้อเองค่ะ
ครับ ครับได้ครับเอา เครื่องในก่อนก็ได้
โอเคเครื่องในก่อนนะคะขนาดประมาณไหนคะคุณลุง
ครับ เอาประมาณชิ้นละพอคำ
พอคำนะคะ
ครับ อ่าตอนนี้เราก็น้ำพริกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนื้อก็หั่นเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะไปคั่วพริกตอนปรุงใส่เนื้อลงไปอ่าเราก็จะ ตอนคั่วเราเอาน้ำมันใส่นิดหน่อยอ่า เมื่อมันร้อนพอประมาณเราเอาพริกใส่ไปเลย ต่อไปเราเอาเนื้อใส่ น้ำนิดหน่อย เติมน้ำนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตั้งทิ้งไว้เลยครับ
เราจะทำการตุ๋นมันทิ้งไว้แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง
การ ต้มหรือว่าการตุ๋นเนื้อกับพริกแกงทิ้งไว้เราเลยเราเลยเรียกมันว่าอ่อมถูกไหมคะ
อ้อมครับปล่อยให้มันเปื่อยต่อไปเราก็เติมไอ้ข่าลงไปนะครับ กับตะไคร้ แล้วก็ตุ๋นให้มันไปเรื่อยๆครับจนมันเปื่อยพอเดือดแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาครับกับชูรสนิดหน่อย อันนี้ แกงอ่อมเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเดี๋ยวเราจะเติมไอ้ ต้นหอมผักชีกับใบมะกรูดให้เพิ่มรสชาติขึ้นอีกนะครับ
เมื่อกี้นะคะเราทำแกงอ่อม เนื้อโคกันไปแล้วตอนนี้เราถึงเมนูที่สองของวันนี้กันเลยค่ะก็คือลาบเนื้อโคค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้เราก็เตรียมไอ เอาเครื่องเทศกับพริกไปคั่วเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาตำมันจะมีหอมแดงกับกระเทียมเผาด้วยกับตะไคร้เราจะโขลกตำให้เข้ากันก่อนครับ
ในขั้นตอนการทำพริกลาบในวันนี้นะคะคุณลุงมีเทคนิคก็คือคุณลุงจะนำหอมแดงกระเทียมตะไคร้ไปเผานะคะให้มีกลิ่นหอมก่อนซึ่งคุณลุงบอกว่าเทคนิคเนี้ยจะทำให้ เมนูลาบของคุณลุงเนี่ยมีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้รสชาติของลาบเนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็นำพริกแห้งเครื่องเทศที่คั่วไว้มารวมกับหอมแดงตะไคร้กระเทียมที่เราเผาไว้เมื่อกี้มาตำรวมกันให้ละเอียดก็จะได้พริกลาบสูตรพิเศษของคุณลุงเลยค่ะ ในขั้นตอนการทำพริกลาบในวันนี้นะคะคุณลุงมีเทคนิคก็คือคุณลุงจะนำหอมแดงกระเทียมตะไคร้ไปเผานะคะให้มีกลิ่นหอมก่อนซึ่งคุณลุงบอกว่าเทคนิคเนี้ยจะทำให้ เมนูลาบของคุณลุงเนี่ยมีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้รสชาติของลาบเนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็นำพริกแห้งเครื่องเทศที่คั่วไว้มารวมกับหอมแดงตะไคร้กระเทียมที่เราเผาไว้เมื่อกี้มาตำรวมกันให้ละเอียดก็จะได้พริกลาบสูตรพิเศษของคุณลุงเลยค่ะ
อ่าเมื่อกี้เราเตรียมพริกน้ำพริกลาบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เราจะมามา
ค่ะ
เอาเนื้อ เนื้อแดงเนื้อวัวเนี่ยมาลาบสับให้มันละเอียด
อืม
ใส่ใส่เลือด
ค่ะ
ให้มันละเอียดเดี๋ยวเราก็จะมาผสมกับพริกลาบอีกทีหนึ่ง
คำว่าลาบก็คือการสับให้มันละเอียดใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
ให้มันละเอียดครับ อันนี้จะเริ่มสับแล้วครับส่วนที่มีมันกับเอ็นนี่เราเอาออกนะครับ
เอาส่วนที่เป็นมันกับเอ็นออก
เอาแต่เนื้อแดง ครับ เราจะผสมลาบขั้นแรกเราก็เอาเอาน้ำเพี้ยใส่ผสมกับพริกลาบครับ แล้วก็ไอ้ คนให้มันเข้ากันแล้วก็เติมเนื้อที่เราสับเรียบร้อยลงไป พร้อมกับเครื่องในแล้วเริ่มทำการผสมครับ
ตอนนี้ลาบจากเนื้อโคไทยนะคะก็เสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้คุณลุงประการเขาบอกว่าถ้าอยากจะรับประทานแบบดิบก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะแต่วันนี้แต่วันนี้ถ้าใครอยากรับประทานแบบคั่วเดี๋ยวโบก็จะไปคั่วต่อค่ะ วันนี้นะคะสองเมนูก็คือลาบกับอ่อมจากเนื้อโคไทยนะคะก็เสร็จแล้วสองเมนูขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนสำคัญเลยค่ะก็คือการชิมเดี๋ยวเราจะชิมไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณลุงประการมากๆนะคะสำหรับความรู้ในการแปรรูปนะคะ
ครับ
หรือว่าทำเมนูลาบกับแกงอ่อมนะคะ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ การสาธิตการปรุงเมนูจากเนื้อโคไทยนะคะ ในเมนูลาบแล้วก็อ่อม ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พรุ่งนี้ อีกหนึ่งวันนะคะ จะพาไปดูอะไร ไปพบกับใครก็อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่โย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่โย ผู้ที่จะมาให้องค์ความรู้แล้วก็หลักการทำงานของรถฟู้ดทรัคกรมปศุสัตว์ค่ะ